สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง O for Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นั้นก็ยังคงเป็นประเด็นที่มีความดราม่าเล็กๆ น้อยๆนะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่น้องลิซ่าของเราไปโบกธงมาปุ๊บก็มีพวกแบบเห็บไรหมัดอะไรพวกนี้ที่เราต้องใช้ยาอาบน้ำหมาในกำจัดมันออกไปนั่นเองนะจ๊ะแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าหลังจากที่แอดไปนั่งอ่านคอมเมนต์ใน Twitter มาอย่างเยอะแยะมากมาย ก็ไปเจอคำตอบอันหนึ่งที่ยาวมากๆ แต่ตอบจบครบในหนึ่งเดียวแบบมีความรู้ความสามารถแบบ Anti แบบหงายเงื้อไปเลยอะไรเงี้ยทุกคนนะ ซึ่งน้องแต่ Anti เนี่ยที่แอดไปอ่านมามันจะมี Anti ประเภทแบบชัดเจนโจ่งครึ่มที่เกลียดน้องลิซ่าแบบตรงๆ อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัว มันจะมี Anti ประเภทแบบว่าแอ๊บสองหน้านกสองหัวถ้าเป็นห่วงแล้วก็นู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วนั้นเราไม่ต้องแคร์พวก Anti นะจ๊ะเพราะว่า Anti ก็เป็นของคู่กันกับคนดังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมี Anti ไว้ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเพิ่ม engagement engage ใจให้กับน้องลิซ่าทางอ้อมไปด้วยนั่นเองก็ต้องขอบคุณ Anti มาณที่นี้กันด้วยตั้งแต่ต้นคลิปไปเลยละกันนะจ๊ะ อ่ะก็โอเค แต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นขอมาแวะเรื่องที่น้องลิซ่าของเราแสดงศักยภาพด้วยตัวเองกันก่อน เพราะว่าตอนนี้นั้นกลายเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตไปแล้วล่าสุดนะจ๊ะ หลังจากที่น้องลิซ่านั้นเผยฝีมือในการตัดต่อ 2 คลิปใช่ไหมคลิปแรกก็คือตอนไปร่วมงานหลุยส์วิตตองโดยมือ editor เนี่ยก็คือน้องลิซ่าส่วนมือ filming ก็คือพี่อลิสของเรา ซึ่งต้องบอกว่ามีโพสต์โพสต์หนึ่งในแอดขำมากก็คือเป็นแบบวัยรุ่นสร้างตัวอะไรเงี้ยทุกคน <laughs> ซึ่งใช่เลยเพราะน้องลิซ่าของเราอายุแค่7ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะจ๊ะและหน้าตาก็เหมือนอายุ 15 16 17 เท่านั้น ถ้าเกิดล้างหน้าสดนะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะจ๊ะแต่แต่งหน้าก็กลายเป็นนางพญาหงส์ได้นั่นเองทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าอะไรแบบนี้เนี่ยเกิดการพูดคุยกันในกระทู้ Twitter เป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องบอกว่าไม่ไวรัลได้ยังไงก่อน เพราะว่าล่าสุดผลงานที่น้องลิซ่าตัดต่อ คลิปที่มีการไปเยี่ยมเยียน F1 Miami Red Bull GP นั่นเองนะจ๊ะ ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเรานั้นทะลุ 16 17 18 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยอดไลค์สูงถึง 1 ล้านกว่าบน IG นั่นเองนะจ๊ะ ต้องบอกว่าผลงานการตัดต่อของน้องลิซ่าของเรานั้นโดนใจแฟนๆมากๆเลยแอดนั่งดูแล้วแบบนี่แหละมือโปรมืออาชีพที่แอบแฝงแล้วก็แอบซ่อนตัวตัดต่อมานานทำทุกอย่างให้เธอแล้วนะจ๊ะ ต้องบอกว่าบริษัทนี้คืออยู่ในกำมือของน้องลิซ่าทุกอย่างจริงๆแม้กระทั่งขั้นตอนการตัดต่อนั่นเองจ้าแต่ก็มีคนบอกว่าให้เครดิตพี่โดโนเวนนิดนึงเพราะว่าเขาก็เป็นบริการตัวใหญ่ถือกระติกนงกระติกน้ำอะไรก็ว่าไปอันนี้เขาแซวหยอกเอินกันนะแซวขำๆนะจ๊ะเดี๋ยวมีบางคนมาจริงจังอีกเนาะแอดก็พูดเล่นๆไปแต่ก็เป็นพนักงานอีกคนที่เราจะเห็นบ้างโผล่มาไม่โผล่มา อันนี้แล้วแต่สถานการณ์ที่น้องลิซ่าจะต้องประจำจุดตรงนั้นนั่นเองนะจ๊ะอ่ะแล้วก็มาดูเรื่องต่อมากันดีกว่านะครับเป็นกระทู้ที่เพื่อนๆก็น่าจะสนใจกันอย่างแน่นอนกับเกี่ยวกับการตอบคำถามว่าทำไมน้องลิซ่าได้ไปโบกธงนู่นนี่นั่นมีคนมาบ่นไม่ในหลายๆแง่มุมมาแบบว่าเสนอหน้าอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะแต่คอมเมนต์นี้สิโดนใจใครหลายๆคนมากๆเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังกันเลยนะจ๊ะเป็นการตอบคำถามที่ว่าทำไมน้องลิซ่าของเราถึงได้ไปโบกธงทำไมถึงงงกันขนาดนั้นทั้งๆที่ดาราก่อนหน้านี้ที่หลายๆคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ F1 หรือชอบรถเลยทีเดียวนะจ๊ะก็มาโบกกันเยอะแยะมากมาย ซึ่งแฟนคลับคนนี้นะจ๊ะก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะตอบยาวๆกันไปเลยว่า จริง ๆ วัฒนธรรมการเอาเซเลบคนดังนักกีฬา หรือคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกีฬาชนิดนี้มาโบกธงตราหมากรุก มันก็เหมือนเป็นการโปรโมทไปในตัวนี่แหละครับ ปฏิบัติกันแบบนี้มาตั้งแต่ปี 2000 นิดๆแล้ว คนที่โบกก็ต้องเป็นแค่ big name เป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการนั้นๆ แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการทำหน้าที่นี้แล้ว เกณฑ์มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยครับ คุณจะไม่ชอบกีฬาชนิดนี้ จะรู้จักไหมก็ไม่มีใครว่าหรอก ขอแค่ชื่อเสียงคุณเพียงพอที่จะเรียกคนมามุงได้ก็พอแล้ว ซึ่งลิซ่าทำได้จริง ซึ่งไปดูคลิปก่อนได้ที่แอดบอกว่าน้องลิซ่าทำแฮชแท็กทะลุ 1 ล้านไป 2 อันนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ไม่รวมอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยรวมๆกันแล้วเนี่ยก็ 2 ล้านเกือบ 3 ล้านนั่นเองนะทุกคนนะ <laughs> ไม่มุงได้ยังไงก่อนอ่ะเรามาอ่านต่อ เขาบอกว่าอีกอย่างคือลิซ่าก็มาที่ garage ด้วยวิธีเหมือนๆกับเซเลบคนอื่นๆนั่นแหละ ไม่มีเส้นมีสายอันนี้แอดเติม และจริงๆแล้ว list รายชื่อที่แต่ละทีมจะเชิญใครมา มันออกตั้งแต่วันพฤหัสแล้วไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไร แต่ที่แฟนๆ F1 งงกันก็เพราะว่าการได้มาโบกธงนี่แหละครับ แต่มันเป็นความงงว่าทำไมถึงเป็นต้า list ของเราทั้งที่ race นี้มีเซเลบริตี้แล้วก็แบบมาเยอะมากกล้องจับไปทางไหนนะก็เจอแต่นักกีฬาเซเลบดารานักร้องอเมริกาเต็มไปหมด ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความสงสัยในตัวลิซ่าอะครับว่าคุณสมบัติถึงไหม ยอด engage น่าจะพิสูจน์ให้เห็นกันแล้ว นี่วงเล็บเพิ่มเติมนะจ๊ะ เขาบอกว่าแฟนๆเนี่ยออกจะตื่นเต้นกันมากด้วยซ้ำและก็ต้องขอบคุณลิซ่าด้วย เพราะว่าทำให้ engage ขึ้นเยอะมากขึ้นเยอะกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยในวันนั้น และคำถามนี้ที่ว่าชอบรถจริงไหมทำไมมันไม่เคยเกิดขึ้นกับจัสตินบีเบอร์ที่โดนแบนห้ามซื้อรถจากเฟอร์รารี่ตลอดชีวิต ทิมคุกเจ้าของ Apple วินนี่ฮาโลนางแบบดัง เปเล่ที่เป็นตำนานนักเตะและเซเลบอีกมากมายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกีฬา F1 เลย <laughs> อันนี้เราขอถามกลับบ้างนะครับว่าคุณเคยตั้งคำถามกับคนพวกนี้บ้างไหมว่าเขาชอบ F1 จริงหรือเปล่า โอ้ยปิดจบไว้แบบเจ็บแสบพอสมควรนะจ๊ะตั้งคำถามกลับแบบตอบกลับไม่ได้ เพราะว่าเล่นให้ข้อมูลมาแบบจัดหนักจุกๆกันขนาดนี้พร้อมสรุปมาให้เลยเนี่ยแอดก็ขอปรบมือให้แฟนคลับคนนี้ไปเลยนะจ๊ะเขาน่าจะชื่อว่า Cali Torres หรือเปล่า อะไรแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะปิดการสงสัยในคลิปนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพวก Anti ต่างๆ ที่แอบมาดูในช่องหรือมาแบบสนใจในตัวน้องลิซ่ายิ่งกว่าแฟนคลับนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ก็ขอบคุณด้วยนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาฝากกันประมาณนี้นะทุกคนนะ หวังว่าจะได้สะใจ เอ้ยไม่ใช่ หวังว่าจะได้ความ happy แฮปใจเป็นการไปในเวลานี้นั่นเองนะจ๊ะอลินพันไปอีกไม่เป็นไรนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะหวังว่าจะมีความสุขบ๊ายบาย